สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีพิจิกตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 30 เมษายนนะครับว่าความรักของชาวราศีพิจิกจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับ ก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกของชาวราศีพิจิกกันเลยนะครับ เป็นไพ่ของ The High Priestess เข้ามานะครับจะเห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเขากำลังรอคำทำนายรอดวงชะตาของเขาอยู่ว่าเมื่อไหร่ความรู้สึกที่ มีให้กันเนี่ยจะรับรู้ถึงความรู้สึกในหัวใจจะรับรู้ถึงความเข้าใจ จะได้รับฟังเสียงหัวใจกันสักทีหนึ่งอะซึ่ง The High Priestess หมายความว่าหลายคนอาจจะรักเขาในการที่วางแผนสร้างอนาคตวางแผนทำกิจกรรมต่างๆด้วยกัน วางแผนที่จะเหมือนกับ อยากจะมีดวงชะตาที่เชื่อมโยงกันอะซึ่ง The High Priestess หมายความว่าคุณเชื่อมั่นมาตลอดว่าคนรักของคุณเนี่ยเป็นรักแท้เป็นคู่แท้ของกันและกัน คุณเชื่อมาตลอดว่าเราจะเหมือนกับคำทำนายเห็นไหมจะเป็นสิ่งพิเศษจะเป็นดวงชะตา จะเป็นคนที่ส่งเสริมดวงคู่รักนะครับสิ่งดีๆให้แก่กันและกันนะแต่ The High Priestess หมายความว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกในช่วงนี้เหมือนสิ่งที่คุณรักและรู้สึกและไว้ใจเนี่ยมันบ่งบอกถึงความรู้สึกที่ยังมีต่อกันอยู่นะ ผมเลยทำนายว่าความรักของชาวราศีพิจิกสามคนรักของคุณในช่วงนี้เหมือนเขารู้แหละครับว่าคุณรักและก็รอเขาอยู่คุณรักและพร้อมจะให้โอกาสพร้อมที่จะเข้าใจ พร้อมที่จะเหมือนกับจิตวิญญาณดวงเดียวกันอยู่ระหว่างคุณสองคนนะเขาเรียกว่าเหมือนกับรู้ว่าใจหนึ่งเธอยังคงมีฉันรู้ว่าเหมือนกับยังไงก็คงไม่ต่าง รู้ว่าเหมือนกับ เรียกว่าอะไรอะต่อให้เลิกลากันไปหรือเท่าไหร่ แต่ที่ผ่านมานั้นมันคือเรื่องจริงซึ่ง The High Priestess เปรียบเสมือนกับความรักของชาวราศีพิจิกที่อยากจะบอกคนที่คุณรักว่ารักฉันรักฉันเถอะนะ ฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจอะเลือกฉันเถอะนะ ฉันจะไม่ทำให้เหมือนกับ มันจะไม่ทำให้แย่ทำให้เจ็บทำให้ปวดเสียใจไปมากกว่านี้นะครับลองถามใจเธออีกทีเพราะ ชาวราศีพิจิกท่านอาจจะเหมือนกับมีแค่เขาคนเดียว หัวใจของคุณอาจจะรักเขารู้สึกรักเขา มีแค่เธอคนเดียวนั่นเองครับ ไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่ของ Six of Swords เข้ามาหรือไพ่6ดาบครับจะเห็นภาพของความรักที่มีปัญหากันไประหว่างคุณ2คนที่ขึ้นมา6ดาบ เป็นรักสามเศร้า เป็นรักที่ไม่เข้าใจกัน เป็นรักที่รวมเดินทางกันมา แต่อยู่ก็เหมือนกับ6ดาบ เดินจากกันไปไม่มีวันหวนคืน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่าคนรักของชาวราศีพิจิกท่านเนี่ยที่ผ่านมาเขารู้ครับว่าเขาทำไม่ดีกับคุณเขาทำร้ายคุณแค่ไหน เขาทำคุณเจ็บปวดเสียใจเพียงใด6ดาบก็เลยตอบว่าจากนี้ไปเนี่ยคนรักของชาวราศีพิจิกท่านอาจจะมีการที่เขามูฟไปแล้วเขาไปเจอปัญหาของเขาเขาไปตามทางของเขาเขาไปเจอสิ่งที่ไม่ดีของเขาแล้ว ผมเลยนะว่าคนรักของคุณเนี่ยจะมีการรู้สึกรู้ตัว เวลาเขาเกิดปัญหาชีวิตที่ไรเวลาเขามีความสุขเวลาเขาเจอความทุกข์ที่ไรเนี่ยเขาจะรู้แล้วว่าคนที่รักเขาจริงๆเนี่ยคนที่เหมือนกับรักเขาด้วยความจริงใจ ให้เขาด้วยความเชื่อมั่นวางแผนอนาคตสร้างครอบครัวกับเขานะครับหลายคนจะมีการแต่งงานกันแล้ว หลายคนจะมีการซื้อบ้านอยู่ด้วยกัน หลายคนจะมีการทำงานราชการนะครับ ประกอบธุรกิจทำธุรกิจด้วยกัน สิ่งเหล่านี้ก็จะตอบชาวราศีพิจิกท่านหรือทำนายดวงชะตาเลยว่าคนรักที่เลิกลาหรือจากไปเนี่ย เวลาเขาเกิดปัญหาเวลาเขาเดือดร้อนตกทุกข์ได้ยากหรือเวลาเขาไม่เหลือใครเนี่ยเขามักจะมองกลับมารู้สึกถึงความรักแท้ของคุณทุกทีเลยเขาไม่มีวันลืมเลือนคุณหรอก ผมเลยทำนายว่าไพ่สองใบนี้เป็นเสมือนกับความรักของชาวราศีพิจิกกับคนที่คุณรักว่าไม่มีวันลืมเลือนคุณสองคนเหมือนกับยังติดค้างชั่วฟ้าที่ยังคงติดค้างกันน่ะต่อให้จากกันไปต่อให้เลิกราไปเพียงใด ยังคงรักกันยังคงจำกันอยู่ยังคงอยู่ในหัวใจแม้จะไม่อยู่ในชีวิตของกันและกันแล้วนะ แต่ไม่มีทางลืมเลือนมันเหมือนกับมีอะไรที่มันค้างคาอยู่ในหัวใจอะไรที่ยังค้างคารู้สึกกันอยู่อะมีความไม่เข้าใจกันมีการที่ทำผิดบางสิ่งอย่างระหว่างกันและกัน Four of Wands ครับ แต่อย่าลืมนะความสุขวันและคืนที่สร้างกันมา ความรู้สึกที่เหมือนกับแต่งงานกันมาความรู้สึกที่เคยเฉลิมฉลองกันมา พลังงานของไพ่สี่ไม้เท้าหรือ Four of Wands ไม่ได้ตอบว่าคุณสองคนเป็นเสมือนกับครอบครัวกันเป็นเสมือนกับคู่รักรักแท้ที่เหมือนกับอาจจะมีการพรากจากแยกจิตวิญญาณระหว่างกันและกันไปแต่สุดท้ายคือ Four of Wands หมายความว่ามันคือความรักแท้และเข้าใจกันสุดท้ายจะกลับมาเป็นครอบครัวเพราะคุณคือครอบครัวเพราะเราคือครอบครัวกันและกันครับ ฉะนั้นสี่ไม้เท้าคือเปรียบเสมือนกับงานเฉลิมฉลองการกลับมาคืนดีการกลับมาได้รับผลตอบแทนได้รับข่าวดีของชาวราศีพิจิกหลายท่านที่อะไรที่เคยเจอปัญหาอะไรที่เจ็บปวดอะไรที่เสียใจอะไรที่คุณกำลังรออยู่เนี่ย มันจะได้รับคำตอบมันจะได้รับคำทำนายที่ดีมันจะได้รับข่าวสารที่ดีเขาจะมีการกลับมา Four of Wands หมายความว่ากลับมาตกลงปรงใจกลับมาทำสิ่งดีๆกลับมาความรู้สึกดีๆกลับมามอบความรักความเข้าใจกันมากขึ้นกลับมารู้สึกรู้ตัวแล้วว่าเฮ้ยเราไม่ได้เราเข้าใจกันผิดเราทำร้ายกันมากนะแต่นี่คือ Four of Wands หมายความว่าเรากลับมาร่วมหัวจมท้ายเรากลับมารู้สึกว่าเราเข้าใจกันมากขึ้นเรารักกันมากขึ้นเรารู้แล้วว่าเราไม่ได้แบบเกลียดกันนะมันคือความรักจริงๆมันคือความรักความรู้สึกที่มีต่อกันจริงๆครับ ผมเลยนะคนรักที่ทำร้ายหรือเลิกลากับชาวราศีพิจิกคนที่มีปัญหาความรักเนี่ยจะมีการกลับมาขอความรู้สึกดีๆจะมีการกลับมาขอคืนดีจะมีการกลับมาขอความรักขอความช่วยเหลือ แต่6ดาบในยามที่เขามีปัญหาในยามที่เขาเจอปัญหาในยามที่เขาทุกข์เนื้อร้อนตัวร้อนใจเขาจะกลับมาหาคุณฉะนั้น Four of Wands หมายความว่าคนรักของราศีพิจิกท่านเนี่ยอาจจะรู้ว่าคุณเป็นครอบครัวเขาเขาก็เลยคิดว่าคุณยังรักแล้วก็รอเขาได้ยังไงคุณก็ยังอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนหรอกยังไงก็กลับมาหาคุณได้เสมออย่างเงี้ยอาจจะมองว่าทนเจ็บทนเสียใจยอมเขาหรือว่าเป็นของตายนะครับไพ่ใบต่อมาก็เลยตอบว่าชาวราศีพิจิกท่านในช่วงของเดือนเมษายนเนี่ยมี7ถ้วยหรือ Seven of Cups เข้ามา คือการที่เปิดรับพลังงานใหม่ๆเข้ามาในช่วงของเมษายนจนถึงปีนี้ครับ ก็เลยตอบว่าชาวราศีพิจิกท่านในช่วงนี้อาจจะมีการที่ทำกิจกรรมดีๆวางแผนทำการท่องเที่ยววางแผนกับครอบครัว มีการเปิดรับความลับใหม่ๆมีการเปิดรับเรื่องราวดีๆใหม่ๆมีการเกิดเรียนรู้ใหม่ๆปรับความเข้าใจมากขึ้นดูแลตัวเองได้ดีขึ้น ก็เลยตอบว่า7ถ้วยใบนี้หมายความว่าชาวราศีพิจิกช่วงนี้ อะไรที่เจ็บปวดอะไรที่เสียใจอะไรที่เหมือนกับ แม้ชีวิตไม่เป็นดั่งคำทำนายแม้ชีวิตไม่เป็นดั่งใจหากผิดหวังท้อแท้เมื่อใดอะ7ถ้วยครับยังมีพลังใจยังมีกำลังใจยังมีอะไรโอกาสดีมากมายบนโลกใบนี้รอคอยคุณอยู่ ก็เลยทำนายไพ่7ถ้วยใบนี้หมายความว่าชาวราศีพิจิกช่วงนี้เหมือนหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองหยิบจับอะไรแล้วได้รับโอกาสได้รับความรักความเมตตาการช่วยเหลือโอกาสดีในชีวิตมากมายรอคุณอยู่ครับ ก็เลยทำนายว่าดวงชะตาเนี่ยอาจจะมีการที่เหมือนกับมีการพบเจอสังคมใหม่มีการพบเจอความรักใหม่ๆมีการได้ทำอะไรใหม่ๆที่เข้ามากับชีวิตของตัวเราเองแล้วรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีอะไรที่โฟกัสมากกว่าสิ่งเหล่านี้ความเจ็บปวดความเสียใจความทุกข์หรือเสียเวลากับมันก็เลยไปเลือกสิ่งเหล่านั้นในการที่มีความรักใหม่แล้วนะมีการสร้างบ้านใหม่มีการทำงานใหม่มีการวางแผนการธุรกิจทำงานใหม่นะ ก็เลยทำนายว่าดวงชะตาช่วงนี้นะครับอาจจะมีการได้รับความรักความรู้สึกดีๆเข้ามานะครับมีการให้เราพบเจอการเลือกมากขึ้นคิดมากขึ้นและเห็นไหมครับมีการเลือกเงินเลือกทองเลือกบ้านด้วยก็เลยตอบว่าดวงชะตาช่วงนี้ มีการเปิดรับการเงินการงานชีวิตที่ดีขึ้นมากกว่าเดิมหากเราไม่เคยเจ็บไม่เคยเสียใจเราอาจจะไม่ได้รับความสุขที่แท้จริงหรือเข้าใจความหมายของมันก็ได้นะ ก็เลยตอบว่า The Strength หมายความว่า ดวงชะตาทำนายเลยว่าช่วงนี้ มีคนเข้ามาดูแลหลายๆคนจะพบเจอคนรักที่กลับมาเข้าใจกันกลับมาเหมือนกับปรับความเข้าใจกลับมาปรับความแก้กลับมายอมความกลับมารู้สึกเหมือนกับยอมความรักยอมความใจยอมความรู้สึกของคุณละกันยอมรับความรู้สึกของกันและกันมากขึ้น ก็เลยตอบ The Strength หมายความว่าคนที่เขาทำร้ายคุณไปหรือใจร้ายกับคุณหรือเข้าใจคุณผิดไปเนี่ยคุณอาจจะเข้าใจกันและกันผิดระหว่างคุณสองคนและเรื่องของอารมณ์เรื่องของการนอกใจ แต่ The Strength หมายความว่าพอกลับมาจริงๆแล้วเนี่ยหัวใจของคุณสองคนมันเหมือนกับดวงใจมันเมตตากันนะดวงใจมันเกิดจากความรักความเมตตาความเข้าใจกันมามากอ่ะ มันเลยต่อให้ทำร้ายกันแค่ไหนสุดท้ายจะกลับมารัก จะกลับมาพ่ายแพ้จะกลับมาเข้าใจกันมากกว่าเดิม ก็เลยตอบ The Strength ใบนี้คือเปรียบเสมือนกับความรักของชาวราศีพิจิกที่คุณได้รับความรักและคุณค่าของคุณคืนและความเข้มแข็งของคุณกลับคืนมาครับและ The Strength คือการประสบความสำเร็จการประสบชัยชนะ และใครก็ตามที่ตัดสินใจที่จะไม่กลับไปใจแข็งไม่ยอมกลับไปตายไม่ยอมกลับไปเจ็บไม่ยอมกลับไปเสียใจอีกแล้วเนี่ย The Strength หมายความว่าคุณมีโอกาสได้พบเจอความรักที่เป็นที่ต้องการนะครับมีโอกาสได้พบเจอสังคมความรักการเข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์เมตตาจาก คนที่เข้มแข็งมากขึ้นคนที่เติบโตเติบใหญ่มากขึ้นคนที่เหมือนกับมีประสบการณ์มากขึ้นฉะนั้นช่วงนี้ชาวราศีพิจิกหลายท่านอาจจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยได้รับพลังงานบางอย่างที่ทำให้ตัวเองรู้สึกว่าเติบโตมากขึ้นเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะครับมีเหมือนกับประสบการณ์มากขึ้นด้วยโดยเฉพาะเรื่องของการทำงานการใช้ชีวิตและการประสบความสำเร็จเรื่องความรักการงานการเงิน สามไม้เท้าก็เลยตอบว่าช่วงนี้ชาวราศีพิจิกท่านทำนายดวงชะตาเลยว่าวันที่ 15-30 เมษายนมีคนเข้ามาให้เลือกพบเจอที่ที่เป็นของเราพบเจอความรักการงานการเงินในสิ่งที่มันเหมาะสมอยู่กับธรรมชาติไม่ต้องไปจมจบปากไม่ต้องไปจมอยู่กับความเสียใจจมอยู่กับน้ำตาแล้วนะ และสามไม้เท้าเปรียบเสมือนกับความรักที่มีปัญหาหรือเลิกลากันไปเนี่ยสุดท้ายจะกลับมาเลือกกันกลับมาเข้าใจกันกลับมารักและแก้ไขสิ่งที่เคยผิดพลาดกันไปครับแต่อยู่ที่ว่าคุณสองคนเนี่ยจะยอมรับกันอีกไหมยังต้องการกันอยู่หรือเปล่ายังอยากจะเข้าใจอยากจะรักกันอยู่หรือเปล่าอยากจะกลับมาอยู่หรือเปล่าหรือ The Chariot ครับต่างคนต่างแยกย้ายกันไปเติบโตต่างคนต่างไปตามทางของกันและกันดีกว่า ฉัน The Chariot ทำนายว่าชาวราศีพิจิกหลายท่านช่วงนี้จะมีการทำธุรกิจใหม่ๆนำเข้าส่งออกเดินทางนะครับหรือว่าการที่ทำอะไรที่เหมือนกับประสบความสำเร็จนะครับฉะนั้นสิ่งที่คุณเจอปัญหาเรื่องความรักหรือสิ่งที่คุณเจออยู่เนี่ย ถ้าคุณยังเจ็บยังทุกข์หรือว่าพยายามจะทำตามอารมณ์หรือความโกรธแค้นความเครียดแค้นความเสียใจเนี่ย ยังไงเขาก็ไม่เห็นค่ายังไงก็เจ็บอยู่แบบนั้นแหละแต่ถ้าเกิดรู้สึกเหมือนกับ The Strength กับไพ่ใบนี้การทำใจยอมรับการทำใจยอมปล่อยการทำใจในความเข้าใจของกันและกันมากขึ้น The Chariot ก็เลยตอบว่าสุดท้ายความรู้สึกของคุณเนี่ย อะไรที่มันไม่ดีเนี่ยมันจะกลับมาดีเองมันจะกลับมาเข้าใจมันจะกลับมาพ่ายแพ้เองแต่ถ้าเกิด The Chariot หมายความว่าการเอาชนะของคุณเนี่ยยังทำเพื่อสิ่งที่ไม่ดียังทำผิดอยู่ยังทำชั่วอยู่เนี่ยมันจะส่งผลร้ายให้คุณเนี่ยไม่เจอหนทางสว่างไม่เจอหนทางที่แท้จริงนะ ไพ่ใบนี้ก็ทำนายชาวราศีพิจิกท่านในช่วงนี้ว่าชีวิตของคุณมีโอกาสเดินหน้า move on เจอแสงสว่างเจอทางที่ดีเจอทางที่มีความสุขอย่าเอาตัวเองไปอยู่กับสิ่งที่มันเจ็บทุกข์ร้อนทุกข์ใจเสียใจหรือสิ่งที่ไม่ดีเลยนะครับแม้มันจะเคยรักแม้มันจะเคยเหมือนกับเชื่อว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นของเรา แต่สิ่งเหล่านั้นเนี่ย พอเรายอมเชื่อยอมปล่อยยอมทำใจยอมรับพอยอมเข้าใจมาแล้วเนี่ย ไพ่ The Chariot กับไพ่4ไม้เท้า3ไม้เท้าหมายความว่าสุดท้ายจะกลับมารักกันกลับมาเข้าใจและจดจำกันไปตลอด ผมเลยทำนายความรักที่มีปัญหาหรือเลิกลาไปของชาวราศีพิจิกในช่วงนี้ คนรักสุดท้ายแล้วและคุณ2คนเนี่ย จะกลับมาเข้าใจกันจะจำไปกันตลอดจะจำไปจนจะรักกันไปและ จะรักและคิดถึงกันไป ตลอดตลอดไปชั่วนิรันดร์อะไรอย่างเงี้ย forever อะไรอย่างเงี้ยเลยนะเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาก็เลยตอบว่า Knight of Wands ครับเป็นการทำร้ายกันเรื่องของอารมณ์เป็นการทำร้ายกันโดยที่ไม่ได้คิดโดยที่ไม่สนใจปัญหาขึ้นมา ฉะนั้นยิ่งทำร้ายกันเท่าไหร่ Knight of Wands ครับมันยิ่งส่งผลร้ายต่อกันและกันมากขึ้นเท่านั้น ก็เลยตอบว่าคนรักของชาวราศีพิจิกท่านจะทำโดยอะไรที่ไม่รู้ตัว สร้างปัญหาไว้กับคุณเยอะทำร้ายคุณไว้เยอะทำให้คุณเจ็บไว้เยอะแต่อัศวินถือไม้เท้าสุดท้ายเขาจะกลับมาเพราะ ทุกเนื้อร้อนใจกลับมาแก้ไขปัญหากลับมาพ่ายแพ้ต่อปัญหาเหล่านั้นเองกลับมาแพ้ภัยตัวเองนั่นแหละแต่อัศวินถือไม้เท้าใบนี้หมายความว่าพอเขาเจ็บพอเขาทุกข์พอเขาเดือดเนื้อร้อนตัวบ้างแล้วล่ะสุดท้ายมันจะทำร้ายกันไม่ได้สุดท้ายมันจะเสียกันไปเลยสุดท้ายมันจะไม่หลงเหลือความรักความเข้าใจ ให้อีกแล้วนะเพราะไพ่ใบนี้หมายความว่าพอเขาทำร้ายคุณมากๆเนี่ย คุณจะเฉยชาคุณจะเจ็บจนชาคุณจะเสียใจจนเหมือนกับชินชากับความรู้สึกเหล่านั้นจนอยู่ตัวเองได้แล้วจนเข้มแข็งด้วยขาของเราเองแล้ว ไพ่ใบต่อมาก็เลยทำนายว่า The Hermit ครับ ทำนายความรักของชาวราศีพิจิกในช่วงของเดือนเมษายนจนถึงปีนี้เลยว่า The Hermit ไม่ว่าช้าหรือก็ตามสิ่งที่คุณอดทนรอคอยเนี่ย มันจะมีการกลับมาติดต่อสื่อสารกลับมาพูดคุยกลับมาคิดถึงกัน จนความรักที่มันสูญเสียไปหรือจากไปของหายความรักอาจจะเป็น long distance ความรักอาจจะเป็นการที่เดินทางมาเจอกันความรักอาจจะเหมือนกับเคยสูญหายกันไปครับ แต่ The Hermit หมายความว่าควันอันเนี้ยปัญหาเหล่านี้ มันจะทำให้เขารู้สึกรู้ตัวแล้วว่าคุณยังรักแล้วก็รอเขาอยู่ตลอดไป ยังรักและคิดถึงกันตลอดไประหว่างคุณสองคนจะไม่ลืมกันหรอก เพราะนี่คือความรักที่ต่อให้ทำร้ายกันแค่ไหนต่อให้ทำให้เจ็บปวดเสียใจเพียงใดอ่ะ มันคือความรักที่เลือกกันแล้วมันคือความรักที่เป็นของกันและกันมันคือคู่แท้จิตวิญญาณดวงเดียวกันนั่นเองครับ และไพ่ใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลหมายความว่าความรักของชาวราศีพิจิกถ้าเกิดคุณออกมาเนี่ยเลือกที่จะไปเติบโตของเราเลือกที่จะแยกย้ายกันไปเติบโตเนี่ยไพ่ใบนี้คือบ่งบอกความรู้สึกที่มีโอกาสพบเจอความรักทางไกลทางสื่อสารทางติดต่อทางไกลทางออนไลน์ การเดินทางนะครับการประสบความสำเร็จเรื่องงานเรื่องเงินชะตาชีวิตที่ดีกว่าเดิมไม่ต้องไปจมปักรักคุดไม่ต้องจมปักเหมือนกับของตายเหมือนตายซากทำเหมือนกับตัวเองไม่มีค่าอะไรเลยนะครับฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาคือ Two of Cups นะครับการพบเจอความรักแท้บทสรุปดวงชะตาของชาวราศีพิจิกหลายท่านเนี่ยคือ Two of Cups ต่อให้ระยะทางไกลเท่าไหร่ต่อให้มีปัญหาอุปสรรคทำร้ายกันเพียงใดต่อให้จะเข้าใจกันผิดนะครับ แต่สองถ้วยครับ มันจะมาบรรจบกันฉันเชื่อว่ารักแท้เนี่ยไม่แพ้สิ่งใดสุดท้ายความรักของคุณสองคนมันจะชนะทุกอย่างมันจะชนะปัญหามันจะชนะกันและกันเพราะคุณสองคนเป็นเสมือนกับความรักที่รู้สึกรู้ตัวเองว่าเรารักกันมากกว่าที่มันจะมามันกว่าที่จะเคยเป็นกว่าที่จะปัญหาทุกอย่างมันจะเข้ามาพากเราได้อะนะครับเหมือนกับรักแท้ไม่แพ้สิ่งใดประมาณนี้ ฉะนั้นไพ่ออราเคิลแนะนำชาวราศีพิจิกหลายท่านว่า The Snow Queen ครับจงเข้มแข็งกล้าหาญและมีเมตตาฉะนั้นใครก็ตามเมื่อเกิดรู้สึกว่าตัวเองยังเหมือนกับทำอะไรที่มัน toxic หรือว่ารู้สึกตัวเองไม่มีค่าพยายามเข้มแข็งไว้นะไพ่ใบนี้ให้กำลังใจคุณนะครับพยายามทำตัวเองให้มีคุณค่ามากขึ้นเปิดรับสิ่งดีนะครับเดี๋ยวสิ่งดีๆก็จะตามมาเองเนี่ยไพ่ใบนี้แนะนำแบบนั้นเลยนะ ขอบคุณทุกท่านที่มาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ